ก็หาประเจ้า
แล้วอันเนี้ยสไลด์ต่อเห็นมันจะกลายเป็นพารามิเตอร์เพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องเนาะแต่ว่ารุ่นที่มันเป็น compact ที่ใช้ในวอร์ดอะค่ะ มันจะสามารถใส่พารามิเตอร์อื่นได้ละก็คือ fix
พารามิเตอร์คืออะไรอย่าง
อ่าตัวอ่าถ้าเขาจะเพิ่ม
ตัวที่เราที่
ซี โอทู อย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่เราต้องการรู้
เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
ก็ บี พี Pulse Ox Sat
ถ้าเราถ้าเราจะเอา sat เพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่งเงี้ย
อี เค จีหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะใช่เราจะเพิ่มจุด
อันนี้เราเรียกพารามิเตอร์
ใช่ค่ะแล้วก็ อ่าเรามามาอันเขาพอตรงข้างก็ได้หรือว่าพอตรงนี้ก็ได้ว่าเครื่องตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างค่ะก็คือมันมีสามพารามิเตอร์ก็คือ เอ็น บี พี นะคะ sat แล้วก็ อี เค จี ค่ะ
เอาตั้งแต่ on off เลยค่ะ
อ่าโอเคเลย อันนี้ถ้าปิดนี่ก็คือปิดครั้งเดียวนะคะ
อืมจะแวบๆของมัน
ใช่
ก็สีแดง
กะ
เจ้าอันนี้คือปิดนะคะ
ตอนน่ะ
ครั้งหนึ่ง
กดครั้งเดียวมันจะอันนี้คนเดียว
เจ้า
ไม่ต้องกดแค่กดกดเฉยๆมันก็ขึ้น
ตัวเครื่องอ่ะเวลาเวลา on ไว้อ่ะ
โอ้มัน มันขึ้นจ๋าเนาะ
มันจะเป็นเลเซอร์ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนประมาณว่าถ้ากลางคืนไฟมันไฟมันซอบลงตัวนี้ก็จะซอบตามเจ้าอันนี้จะเป็นอัตโนมัติเลยในเรื่องการปรับระดับหน้าจอค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น
อืม
compact อันเก่าจะต้องไปกดหน่อย night mode เงี้ยค่ะแต่ใน night mode มันจะอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะเปิดมาเนาะ
เอาง่ายๆนะเอาว่าความดันยังไง
ของเรามีแต่บี พี
โอเคเอาง่ายๆเนาะเจ้าอ่ะ
เอาง่าย
อันนี้คือ alarm
ๆอาราม
ใช่ถ้า alarm มาอันนี้
กดท่าน
lead มัน off เนาะไม่ได้ใส่คนไข้เขาก็แค่ปิด
เจ้า
เคลียร์เนี่ย
เอ๋มานี่ อ่ะ
อืม
มาฟังคนที่ใช้เครื่องบ่อย
ค่ะ อันอ่าอ่าข้างบนดับแรกก็คือถ้าได้มี admit เนาะค่ะก็คือฮือ
จ้ะ
อี เค จี พอดีมันไม่ได้ติดกับคนไข้ สามารถ admit ได้ตรงนี้ได้
อ๋อมันเป็นอะไรวะ
ๆ transport
เลย นะคะ
แอดมิดเจ้า
มันก็คือกดตรงปุ่มคนเลย
อีเค จี เนี่ยกะ
อ่าหมายถึง admit คือเหมือนชื่อคนไข้ถ้าไม่ได้ใส่แบบเป็นอย่างค่ะแต่ว่าถ้าได้ใส่จะได้ดูค่าย้อนหลัง
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ใส่ชื่อคนไข้เจ้าเจ้าเจ้า
เนาะ ทุกค่าตัวเครื่องจะอยู่แค่สี่สิบแปดชั่วโมงแล้วมันก็จะ run ไม่ run ไม่เรื่อยๆค่ะแต่ว่าการ
อ๋อ เจ้า
admit มันยากให้เขารู้ว่าคนไข้คนนั้นตอนที่เขาวัดอ่ะคือไขอี้อะค่ะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะในการ เก็บข้อมูล
อืม
มาจำเป็นเราบ่ต้องเขียน
อ้าว
เออเราไม่ต้องเราเราเวียนกันทั้งห้อง
ก็ได้
อ๋อ
เพราะว่า
อย่างเงี้ย
เออ
ว่าเราบ่ได้
เจ้าได้ค่ะ
บ่ต้องเราก็ได้เอา
มีคนไข้แค่
แต่ว่า
ง่าย
คนเดียว
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะเก็บได้แค่ค่าหนึ่งจะเก็บได้แค่สี่สี่สิบแปดชั่วโมงเจ้า
ๆเจ้า ก็ถึงพอแล้ว
จ้ะ <laughs> อันนี้ก็คือการตั้งค่าวันที่เงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็
เจ้า
เครื่องใหม่ที่เขายัง
คือเหมือนสมาร์ทโฟนเลย ปรับเรื่องของ High Low Alarm
อ๋อ แม่บ้านใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้วสบาย
เนี่ยค่ะอันนี้ปรับเสียง
นี่
alarm นะคะ
อืม
ก็กดตรงที่ alarm ตัวกระดิ่งนะคะอ่าสมมติเอาสักเบอร์ห้า
อืม
อ่าจะซอบลงมาอันนี้จะถึงสามารถปรับได้ถึงระดับสิบเลยนะคะ
อืม อื ม
เนี่ยค่ะจะดัง
มันจะสูงอะ
อืม
ลำคาญ
ห้าอืมเอาระดับกลาง
ห้าโอเค อ่าแล้วก็ตัวเครื่องมีแบตเตอรี่เวลา
อืม
transfer ไปนะคะบัได้ชาร์จอะอยู่ได้สี่ชั่วโมงแต่ถ้ากลับมาปุ๊บเนาะตัวนี้จะเป็นแท่งชาร์จถ้าเราชาร์จเราไว้อยู่แล้วเนาะเราตัวนี้สไลด์เข้ามามันก็จะชาร์จอัตโนมัติเนาะในการที่เราต้องเสียบไฟ
อืม
เอ ซี ตัว
อืม
เอามาดูแบตตรงนี้ก็ได้ค่ะตัวนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
อืม
เจ้า
ๆอืม
ก็คือมันจะอ่าอ่ามันก็จะอยู่ประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะคะ
ดูแบบตรงนี้ได้
การชาร์จตลอดเวลานี่ดีกว่า
อ่าจริงๆตัวเครื่องมันมีปัญหาค่ะปกติมันจะอยู่ใน ไอ ซี ยู อย่างเงี้ยค่ะมันมันืก็คือปกติต้องชาร์จตลอดอยู่ละ
อ มอืมต้องถามตรงนี้ตัว อืมอืมอืม
เจ้า มันมีผลอย่างเพราะว่าแบตเตอรี่แต่ถามว่าไม่ได้ใช้งานนะมีผลมากกว่า ถ้าสมมติใช่ค่ะ
อ๋อโอเคจ้ะ
ก็คืออยากให้มันมีชาร์จตลอดหรือว่าการใช้งานตลอดอะค่ะ
อื
แล้วก็อ่าจริงๆแบตอะมันก็จะอยู่ในในการใช้งานส่วนมากมันจะอยู่ได้สองปี
ม
ปีถึงสองปีแต่ที่ที่จริงอะ
อืม
guideline ของเขาว่าปีหนึ่งก็คือเปลี่ยนปีหนึ่งก็เปลี่ยนเนี่ยค่ะเรื่องแบตก็เหมือนแบตรถยนต์แบต อ่อนเจ้าเหมือนสมาร์ทโฟนเลย
อืม
อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้ alarm นะคะ
วิดีโอถึงใจลิเธียมหมดแล้วเนาะ
เจ้า อ่าทุกค่าพารามิเตอร์เนาะจะอยู่ตรงนี้
เลยสิ
อันนี้ อี เค จี อันนี้คือน้องน้องน้องดึงเป็น lead สองมาก่อนนะคะเวลาติด
อืม
lead นะคะ อ่าอันนี้สายมาหน้ามาเลย
สายอยู่ไหน
สายน่าจะอยู่ในกล่องค่ะ
อยู่ในกล่องค่ะ อยู่ในกล่อง
กล่องนู่นเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าได้ติด lead ก็
ค่ะมีกล่องใหญ่อยู่
เสียบเสียบสาย
แค่เสียบบ่ได้เนาะอืม
ค่ะเสียบสายเคเบิลนะคะ แล้วก็เนี่ยมามาดูก็ได้ว่าจะเพิ่มจะเอาเป็น lead อย่างดู lead อย่างส่วนมากหมอก็ดู lead สองเนาะเขาก็กดกดกด
อืม
อันนี้ก็แค่กดเข้าไป แล้วหาถ้าเขาจะอ่าเกี่ยวกับ high low alarm ของ heart rate เขาแค่กดตรงนี้ตัว
อืม
high เราเอาตัวใดเนี่ยค่ะแล้วแต่คนไข้
อืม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 
ง่ายตัวนี้จะง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ low
แค่สัมผัส
โล อืม
แค่สัมผัสก็เปลี่ยน
ประมาณนี้ อ่าใช่ ติด pace มาหรือเปล่า อยากแจ้งเครื่องมาก็ได้ค่ะก็กดตรง
อืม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 
pace mode ได้เลย
อันนี้วัดความดันนี่สัมผัสกัน
แล้ว สัมผัสค่ะตรงนี้สัมผัส
สัมผัสหมดเลย
เดี๋ยวเอากำยังก่อน
เจ้าอ่า อันนี้คือ heart rate ค่า Hb เนาะ
เอากำยังกำยังให้จะงง
sat เหมือนกันค่ะ ถ้าสมมุติเราติดกราฟอ่าถ้าเราติดคนไข้เนาะเรากะมันจะมีกราฟแล้วก็มีตัวเลขปรับ high low alarm กับไปที่
อืม
sat ได้เลย ปรับ high low alarm ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของ setting เรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อืม
ของเขาก็จะมีค่า perfusion อ่า ถ้าสมมติคลิกมามันจะมีมันจะเห็นอยู่ เป็นเหมือนประมาณว่าการวัด sat ที่ว่าเหมือนมาตรฐานของ เอ เอช guideline เนาะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวเลข อ่า อาร์ อาร์ ก็เหมือนกันค่ะ อาร์ อาร์ มันก็จะมีค่าปรับเรื่อง high low alarm เหมือนกัน
อ๋อ
ตรงนี้
จะปรับอันใดก็ใส่อันนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะง่ายมากต่อไป
อืมอืม
บี พี เขาก็คลิกตัวสีม่วง
อืม
แล้วก็สตาร์ทไป
อืมสตาร์ทอืม
นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็กดสตาร์ท
อืม
กดสตาร์ทตรงนี้ได้เลย
อืม
ตรงนี้นะคะ แล้วก็ high low alarm ปรับได้ตรงนี้เลย systolic นะคะ ตรงเนี้ยปรับได้เลย
อ๋อ
นะค่าต่างๆ มันสามารถปรับคลิกตรงไหนคือสามารถปรับได้เลยนะคะ
เจ้า
อันเนี้ยข้อดีคือตรง
ชอบตรงที่มันแตะเอาอ่ะไม่ต้องมาหมุนแต๊กแต๊กแต๊ก
ตรงที่มันว่างๆเหมือนกันนะคะ มันสามารถเพิ่มอันอื่นได้อย่างสมมติอ่า
เพราะฉะนั้นอย่าไว้เล็บ
เรื่องนาฬิกงนาฬิกาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไว้เล็บยาวเนาะ
อย่าไว้เล็บอย่าไว้เล็บ
อันที่ว่างๆสามารถ
อืม
นิ้วชี้
ปรับได้หมด เพิ่มตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การจับเวลา ก็ได้
อืม
เพื่อจะเอาเป็นประโยชน์ในการใช้งานในตรงตรงที่ว่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็อ่าต่อไปนะคะ หน้าตรงนี้เป็นปิด alarm เนาะของเขาก็
แซ่บนะครับ
เจ้า
เหมือนเดิมสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดงนะคะ พวก arrhythmia ก็จะสีแดงเลยแต่ถ้าสีเหลืองก็อาจจะเป็น
อืม
lead หลุดอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
หรือว่า high low alarm สูงต่ำเจ้า
อืม
สีฟ้าก็เหมือน lead เนี่ยค่ะ lead up เนาะสกรีน ถ้าสมมุติอ่า ของปี้บ่ชอบเว็บเนาะอยากได้ big numeric เรามาตรงสกรีนเนาะแล้วเราก็มาเลือกนี่ก็ได้ค่ะ มันก็จะใหญ่มาหำน้อยหนึ่ง เนื่องจากหน้าจอตัวเนี้ยมันเน้น
อืม
transport ค่ะ มันก็เลยอาจจะเล็กไปหน่อยมัน
อันนี้ถ้าจะดีเนาะตาเฮาบ่ดีอะเนาะตาน้อย
หกจุดหนึ่งนิ้ว <laughs> มิกนอร์มาลีมันก็จะ
<laughs> อันนี้ถ้าจะดีเนาะ
เจ้าอันเนี้ยจะเดี๋ยวน้อง save ไว้ให้เป็นแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เจ้าเจ้า
จริง
เออเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยมาหันทีดิ
ประมาณนี้เจ้าอ่าถ้าไป transfer คนไข้นะคะเขาสามารถกดตรงสกรีนแล้วเขาล็อกอีกก็ได้
อื ม
มันจะยากแบบเวลาคนไข้ไปตัวอย่างเงี้ยค่ะเวลาทิ่มอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเนี่ยเราไปตัวคนไข้ได้ออกซิเจนความดันอย่างได้หมดเนาะ
เจ้าได้ค่ะโดนอะไรก็ไม่เออมันมันก็
มือเราไปโดนมันไม่เปลี่ยนอะไร
อืม
คือ
ล็อกสกรีน
ล็อกสกรีนไว้ แต่ถ้าปลดล็อกก็คือกดตรงสกรีนนี่เหมือนเดิม
อ
กดข้างแล้ว confirm มันนะคะ
ืม อืม
อ่าแล้วถ้าสมมุติได้ดูค่าย้อนหลังเราไปกดตรงปุ่ม key นี่ก็ได้ค่ะ ปุ่ม key นี่คือปุ่มทั้งหมดเลยนะคะ
อืม เจ้า
ก็คือไปดูตรงที่เทรนย้อนหลังนะคะเนี่ยค่ะจะค่าต่างๆ
อ๋อ
จะอยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงตามเวลาเลยจ้ะอันนี้มันมีค่าเลยเนาะ key นี้ก็จะดูเรื่องของสามารถอย่างอย่างเนี้ยค่ะอย่างพวกพวกแอด
อ๋อคีย์ท่านมี มีหลายอย่าง
admit คนไข้จะมากดตรงนี้ก็ได้หรือว่ามากดตรง key ตรงนี้ก็ได้มันจะมีเหมือนกันพวก
อืม
alarm volume ต่างๆค่ะ คิว อาร์ เอส ปรับ volume ก็ได้ก็คือ
คีย์นั่นคือจุดอันนี้เลยเนาะ
คลิกแล้วเปลี่ยนเอา นะคะ ตัวเลขว่าให้อยู่ในระดับไหนนะคะ แล้วก็อ่าวัด
เอ็น วี พี
เอ็น บี พี ตรงนี้ก็ได้หรือว่าคลิกตรง เอ็น บี พี สีม่วงเมื่อกี้ก็ได้จ้ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
อันนี้คือคีย์นี่คือเมนูหลักไอ้ตัวเนาะ
setting แล้วถ้าสมมติอ่า ถ้าสมมติแบบได้ปิดเครื่องนะคะหรือว่าจะ standby ปกติก็กดตรง key แล้วไปกดตรง standby ตรงนี้
อืม
เนี่ยค่ะ มันก็ standby แต่ถ้าจะใช้งานก็กด
อ๋อ
มันก็จะเปิดขึ้นมาเลย
อ๋อ
อันนี้อันใช้งานคร่าวๆ
แต่แต่มันจะเปิดปิดจ้าหน่อยเนาะ
อ๋อ เปิดปิดนี่
อืมอืมเมื่อปัจจัยเปิดปิดเนี่ยคือมันกว่ามันจะขึ้นมามันจะจ้าหน่อยเนาะมัน
นี่ว่ะ อ๋อค่ะใช่นิดนิดนิดนึงนิดนึง
มันแบบวัยรุ่นไง วัยรุ่น
รุ่นไหนวะ
รุ่นเท่าแล้ว
นิดนึง
อืม
ค่ะ อันนี้มีข้อสงสัยตรงไหนไหมก็ค่ะ สกรีนนี่เปลี่ยนได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าพอดีเนื่องจากมัน
เพราะเวลาเรา transfer คนไข้อย่างเงี้ย
อ๋อปะอ๋อ ใช่ใช่ขอขอโทษทีค่ะ อ่าเมื่อกี้มันลืมไปเลย เปลี่ยนเป็นที่โหมด เมื่อกี้อ่าอันนี้มันเป็น manual
อืมสมมติว่าเราจะ record ทุกห้านาทีทุกสิบนาทีนะเนาะ
ค่ะทุกห้านาทีช่วง transfer เนี่ยให้มันดู
อ่า เราเปลี่ยนเป็น auto
auto
แล้วก็มาปรับตรงนี้ค่ะ
อ๋ อ
อ๋อ
อืม
ทุกสามสิบทุกสิบห้า
จนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เด้งได้
ค่ะ
ทุกสามสิบทุกสิบห้าได้
ถ้ามันเหมือนมือถือบ่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาต้องเล่น
อ่าจะเอาใหม่นะคะ อันนี้เข้า อันนี้มันจะบอกเลยว่าเป็น auto เมื่อกี้ต้องคลิกไปแล้วเนาะ โหมดมันจะแจ้งตรงนี้เลยอันนี้เป็น
อืม
auto เนาะ เอาคลิกตรงนี้ไป เขาไปเลือกโหมด ถ้าเขาจะกลับเป็น manual เขากด manual แค่นี้จบเจ้า
อ๋อ
แล้วมันก็จะเด้งขึ้นตรงนี้เป็น manual
อื
อ่า
ม
แต่ถ้าสมมติเขาจะ auto แต่เขาก็ต้อง
แค่แค่สัมผัสจุดสี่เหลี่ยมนั่นเนาะก็เปลี่ยนได้ละ
ใช่ใช่เปลี่ยนทุกค่าที่ที่อยากเปลี่ยนเจ้า
อืม
เอาไป auto ไว้ก่อนแต่สมมติ
แต่ว่า sequence นี่บอกว่าจะใจกันก็ค่ะ อันนี้สำหรับ
มาใจ
มาจากโอ อาร์ อย่างนี้มากกว่าค่ะ การวัดค่าต่างๆเนาะ
เขาจะวันที่เขาจะเอาอย่าง
ทุกเท่าไหร่ทุกกี่ชั่วโมงอะไรอะกัน
โหมด
อ่าถ้าสมมติเป็น auto นะคะ มันก็จะให้เราเลือกละ auto แล้วเราจะเอากี่นาที แจ้งได้เลยอ่ะถ้าทุกห้านาทีนะคะ
อืม
มันก็จะวัดทุกห้านาทีละอันนี้ก็เป็น auto ละ
อืม
อืม
เจ้า เอาไหมนะคะ
อืมเอาเป็นธรรมดาก่อน
ต่อไปแล้วก็เลือกโหมดเป็น manual
สมมุติถ้าจะ transfer เฉยๆค่ะปกติ
อืม
ค่ะ
เราก็
เนี่ยถ้าเป็นอยู่วอร์ดธรรมดาก็ manual ก่อน
อืมอืมแมนนวลก่อน
auto นี่สมมุติว่าถ้าเราตั้งเนาะ
เจ้า
ตั้งสมมติห้านาที
ค่ะ
ถ้าเราบ่ได้กด ถ้าเราบ่กดมันก็จะบ่เริ่มมันก่อน
เออ มัน auto เลยกะ
auto มาก่อน
auto มัน
กดมันมันไปเลย
บีบอัตโนมัติอะกะ
มันจะมันจะไปของมันคน
เราก็
อ่ะ
เดียวกะ
พันครับแล้วมันก็ไป
ใช่แล้วมัน
อืม
ของมันคนเดียว
ค่ามันจะขึ้น มันจะขึ้นว่าห้านาทีอะค่าวัดได้ต่อใด
อืม ห้านาทีมันก็จะฮัดห้านาทีมันก็จะฮัดเนี่ย
อ่าอ่าห้านาทีก็จะหัด
เอาเขาเข้าไปดูประวัติ
นึกนึกว่าเรานึกว่าเรา
ต้อง
ท่านเลย
นึกว่านึกว่าตั้งนึกว่าตั้งตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนาะเราตั้งค่า
สตาร์ททำงานกัน
อ๋อต้องกดก่อน
เสร็จปุ๊บแล้วเรากดสตาร์ท
อ๋อ
อ๋อ
พอกดสตาร์ทเริ่มต้น
เริ่มต้น
มันเริ่มเลย
ก่อน
แล้ว
อ๋อ
อ๋อใช่
หมายถึง
ต่อไปจะห้าต้องกดสตาร์ท
ต้อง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 บอกก่อน
หมายหมายหมาย
ทุกทีนั่นแหละ
กันนะกะ
ถึงเขา
อ๋อ
ไอ้
หมายถึงเขาปาน
ไอ้ไอ้นึกว่าผ่านละไว้แล้วก็เดี๋ยวมันจะกดคนเดียวมัน
อ๋อ อ๋อคอน อ๋อ โอ้สุมาเตอร์ค่ะ config ไป
อ่า
ถ้าสมมติเรา config auto ปุ๊บมันจะเริ่มนับละ
อืมอืม
อืม
เจ้า
ถ้าเราสตาร์ทก่อนมันถึงจะเริ่มธรรมดา
หมายถึงว่าพันเซตพันเซตแล้ว
อ๋อ
เออผ่านเซตละ
ก็ปรับค่าเซต
อ่าอ่า
ปรับค่าเซต
ครับแล้ว
ผ่าน
อ่า
ก็กด
เซต
ค่ะ
สตาร์ท
พันเซตปรับค่าเซตแล้ว
อ่า
เซต
อืม
ก็เริ่มที่สตาร์ทเออ
สตาร์ทเลย
อืม
โอเค
แล้วมันก็ทุกสิบห้าค่ะ
เจ้า แล้วก็ทุกทุกต่ำ
เออ
ไม่ใช่
อืม
เวลา
นะคือ
อืม
ถ้าเกิดมันตั้ง auto เนี่ยนะเราบ่ได้อันสมมุติว่าเรามันบ่ได้ปานกับคนไข้ไงก็กลัวมันมาบีบคนเดียวบีบคนเดียวไง
อ่ะฮะ ใช่ใช่มันบีบนะคะมันบีบอยู่
เออ
เออ
บีบบีบบีบ
มันก็เออ
ต้องต้องปรับตอนที่ทำคนไข้เลยอะ
อืม
อืมอืม
เจ้าอันนี้
อืม
แต่ธรรมดาเขาก็จะใช้
แนะนำดีกว่า
manual อยู่แล้วไง
manual เนี่ยค่ะ
เขาจะไปใช้ auto ถ้าเขาบ่ได้ทำอย่างพิเศษพิเศษไงถ้าเขาจะทำพิเศษพิเศษเขาก็ปานคนไข้ก่อนแล้วก็ไปปรับค่าแล้วก็สตาร์ทเนี่ย
ใช่ ถ้าเราไม่ได้ หรือเราให้อะไรนะพวก
อืม
ไอ วี ไอ จีอะไรทุกอะไรเงี้ยค่ะเราไปใช้ได้นะให้มัน
เออเออเออ เนี่ย ใช่ใช่
วัดทุกสิบห้า
ก็ดูมัน record
แล้ว
เออมันก็
ย้อนหลังได้ด้วย
มันมัน record ย้อนหลัง
record
คือ record ย้อนหลังได้ด้วย
ได้แล้วสี่สิบแปดชั่วโมงอ่ะ
อันเนี้ยคือแบบถ้าสมมติอ่าเรื่อง waveform นะคะไอตัวว่างๆเนี่ยที่บอกอะสามารถคลิกค่าอื่นๆได้นะคะ เหมือนมีไอตัวเนี้ยมันว่าง เนื่องจากมันมีสามพารามิเตอร์ ถ้าในอนาคตมี ซี โอ ทู เขาใส่ก้อนซ่อนตั้งหลังเสียบเข้ามาแหมซื้อก้อนมาแค่นั้นืค่ะ
อ มอ๋อเพิ่มได้
เพิ่มได้ค่ะ ตัวรุ่นรุ่นก่อนหน้าที่ส่งไปจะเพิ่มมาได้
อืม
อืม
เพราะว่ามันมี port อยู่ตั้งตีเหมือน compact เลยนะคะมอนิเตอร์คือมันมี
อ๋อ
Philips จะมีอยู่สองแบบค่ะ แบบแบบที่เป็น compact กับแบบอ่า
แบบที่เราของเรานั่นแหละ
แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นแบบอยู่ ไอ ซี ยู
แปลงก่อนเนี่ย
สี่แสนปลายค่ะ
ตายเป็นลมแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าตัวเลขนั่นจะอยู่ที่แสนห้าหน้าจอสิบนิ้ว
โอ้โหแพงเนาะ
อ
ใช่ค่ะ คนละแบบกันเลยเจ้า
ืม คีย์ให้มันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเซตให้
อ๋อเออ
แต่ว่าถ้าสมมุติปี้ปี้อยากดูว่ามันได้ตั้งค่าหรือบ่ได้ตั้งค่า
เออ
ปี้เข้าไปตรง admit เนาะ
อ๋อ
แล้วปี้ก็ดูตรงนี้คนไข้เป็นอะยังอดัลถ้าสมมุติได้ถ้าสมมุติมีคนไข้ผู้ใหญ่เข้ามาเขามาเปลี่ยนเป็นอดัลถ้าสมมติเขาเซตไว้เป็น
อ๋อ อืม อืมอืม
pediatric ก่อนเนาะ
อืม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 
ค่ะ
เอาเพศที่จริงอะนะ
เอาไปเดทิกนะลูก
เจ้า แล้วเราถ้าสมมุติ
อ๋อกดที่หูปมาฮะเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนเนาะ
ใช่แต่ว่า ถ้าวันหนึ่งได้แบบ neonate เลยเนี่ย
จ้ะเออ
เขาก็มาวัดเปลี่ยนเป็น
อ๋
neonate มันจะเป็นรูปเล็กเด็กอีก
อ จ้ะอันนี้และเอาเป็นอันนี้เลยเพเดทิกเลยลูก
เจ้า ค่ะ ค่าทุกอย่างมันจะปรับไปหมดเลย heart rate อย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นง่ายเนาะ
ใช่ใช่
เอาละอ่อนนะลูกเนาะ
เจ้าเอา pediatric นะคะ
จ้ะเพเดทิก
เจ้า
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ตัวนี้
บอบอกดนี่ค่ะกดแล้วสไลด์
ปลดนี่แล้วเอาตัวนี้ไป transfer กะ
อันนี้เอาไปใส่รถเข็นก็ได้หรือว่าจะเอาไปกับคนไข้ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าแค่มันก็คือแลกเหมือนกันนี่แหละปีเนาะ
อืม
แล้วมันจะแบบ
อ๋อกดแล้วก็สไลด์ออก
อันเนี้ย เขาเขาต้องให้มันลอกคือดังแก๊ก
ต้องดังติ๊ก
แก๊กไอ้หนอเออ
ไอ้หนาเจ้า
ดังแคก
อ่าแล้วกดกดแล้วก็สไลด์
แล้วออกกดนี่บ่ได้
กดแล้วก็สไลด์
ออก
ดึงออก
ออกด้านโน้น
แล้วอันเนี้ยถ้าเราไปใส่ในรถเข็นอ่ารถเข็นคนไข้เขาก็สไลด์ปกติเลย
อ๋อ อืม อ๋อแล้ว
สไลด์ต่ำ
แล้วจะมีแก๊กก่อนเนี่ย
มีแก๊กเหมือนกันเจ้า
แก๊กสิ ก็ต้องแก๊กเหรอ
อืม
นี่
เออฮันเนาะฮะ
สรุปแล้วคือไอ้ตุ่มดำๆอยู่ซ้ายมือนะคะ
แล้วกดกับกดอีก
ไอ้ด้าม
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่ตรงนี้เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์สลับด้าน
สไลด์
อืม
เดี๋ยวน้องหมุนหมุนที่เครื่องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ
สลับด้าน
อืม
แล้วเวลาถ้าสมมติอ่ากับคนไข้เนาะเอากับกดอีเหมือนกันเหมือนตรงนี้เหมือนกันแล้วสไลด์ออก
กดแล้วก็สไลด์ออกเหมือนกัน
อ
อ่า อันนี้เอาไว้ไว้ในรถเข็น
ื ม
ดูแน่นหนา
แน่นแน่น
ถ้าลาจะเอานี้ออกไปไม่ได้เหรอ มันฟิกเลยเหรอ
จริงจริง ๆ ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าคือประเด็นถ้าเอาออกออกได้ แต่ว่าพี่อะสายไฟอะกะ
อ๋อ
นอกจากถอดสายไฟไปจะอั้นก็ได้เจ้าได้เหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็เหมือนยึดในรถเข็นได้เหมือนกัน
อืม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 
ก็เอาไปทั้งสายไฟอ่ะ
ได้ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่สะดวกไผเนาะอืม
แล้วแต่สะดวกเจ้า
แล้วแต่ค่ะ
ค่ะเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นแท่น
อันนี้
ถ้านกสะดวกเอาสายไฟไปตัวเฮาก็เอาไปตัวอันนั้นแหละเนาะ
ชาร์จ แต่ตัวเนี้ยมันไว้ transfer มันจะเบาจะง่ายกว่าอะค่ะ
อ๋อ
คือเอานี้ไว้ที่รถเข็นปกติถึงเวลาเขาเอาเนี่ย
จริงๆไม่ต้องเอาไปก็ได้ตัวเนี้ย ถ้าวางดีๆนะ
อ่าอ่าค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวางดี
อืม
ปกติอะถ้าอย่างเงี้ยมีเจ้าหน้าที่ไปด้วย
ๆ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวางไว้ปลายเตียงดีๆ แต่ถ้าคิดว่านั่นก็ล็อก
อ๋อมันจะดังแก๊กพอดีง่ายเข้าง่าย
เจ้า แกะ มัน
พี่ก็อยู่
ว่าลองเล่นก็ได้ค่ะกด
จะกดค่ะลองดู
โอ้กูก็อยู่กดจ่อย
กดแล้วก็ดึง
<laughs> เออ
อะไรนะไอพี